มองเรื่องความขัดแย้งของประเทศไทยนะเป็นยังไงบ้าง
คือเวลาทำงานเรื่องความขัดแย้งนะครับมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความคิดของคน ความเชื่อและความคิดของคนเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องนามธรรมค่อนข้างจะเยอะ คือพอเป็นนามธรรมเสร็จปั๊บเนี่ยการสร้างความคิดการสร้างความเชื่อในการแบ่งกลุ่มแบ่งฝ่ายความเชื่อที่แตกต่างเนี่ยมันมีอยู่ในปัจจุบันของประเทศไทย และรวมถึงเวทีระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่จะถูกต้องจริงๆเนี่ยที่ทำให้เรามองเห็นว่าทุกอย่างมันมีความแตกต่างนะแต่ความแตกต่างที่มันสามารถยอมรับซึ่งกันและกันได้เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามีสัตว์เดินทางเข้ามาผ่านพื้นที่เกษตรกรรมของเขา ถือว่าเป็นการไม่เคารพต้องฆ่าฟันกัน อันนั้นเป็นแค่ความคิดแล้วรู้สึกว่าวิธีการดำรงชีวิตที่แตกต่าง และไม่ยอมรับว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีความคิดอย่างไร ถ้าเราสามารถมีตรงกลางได้
คือหมายถึงว่าถ้าเรายอมรับความคิดที่แตกต่างกันได้มันก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้ามองว่าความคิดอีกที่แตกต่างนั้นคือศัตรูหรืออีกฝั่งหนึ่งมันจะเกิดการเข่นฆ่าและเกิดความขัดแย้งที่รุนแรง
ใช่ครับเพราะอย่างเช่น
ที่คล้ายๆกับเมืองไทยวันนี้ป่ะ
คล้ายๆเมืองไทยครับคืออย่างเช่นการสร้างสันติภาพเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่ผมอยู่นอร์ทเป็นดาฟูเหนือรัฐดาฟูเหนือนะครับที่อยู่ที่อัลฟาชาเนี่ยก็อยู่ติดกับประเทศชาร์ดอยู่ด้านซ้ายด้านตะวันตกคือกลุ่มนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยจะทำยังไงในการที่สร้างพื้นที่ในการพูดคุย เขาก็บอกว่าการพูดคุยพวกเขาต้องพูดคุยด้วยใช้กำลังตอนแรกนะครับที่ยังไม่มีการแทรกแซงของ องค์การสหประชาชาติยังไม่มีการแทรกแซงของเขาเรียกว่า protection of civilian การให้ความคุ้มครองพลเรือนกลุ่มการให้ความคุ้มครองพลเรือนเนี่ยก็ใช้กำลังห้ำหั่นกันเพื่อที่จะสร้างพื้นที่ในการพูดคุยมันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการยอมรับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยเริ่มยอมรับในความแตกต่างอย่างน้อยเริ่มยอมรับในการว่ามันต้องมีพื้นที่จริงๆในการที่มานั่งหันหน้ากันและพูดคุยกันในเรื่องความแตกต่างตรงนั้นถึงแม้เราจะไม่เชื่อเขาแต่เราต้องมีพื้นที่ในการสร้างตัวตนอัตลักษณ์ของพวกเราออกไปให้ได้
น่าจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่เกิดเวทีในวันนี้ขึ้นมานะฮะคือให้มีการรับฟังกันมากขึ้นให้มีการพูดคุยกันมากขึ้น